สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยว่าวันนี้ปริมาณการซื้อขายนะครับ หรือว่าวอลุ่มเทรดทั้งหมดว่าทะลุแสนล้านบาทซึ่งเราโอ้โหเราไม่ได้เห็นหลักนะเทรดกันแบบว่า100,000 ล้านบาทนี่มา นานมากๆเลยตรงจุดนี้เรียกว่าตลาดหุ้นไทยนั้น 2 วันนะรวมถึงวันนี้ด้วยนะว่าแปลงร่างแปลงกายนะจากหมีนะกลายเป็นแบบว่ากระทิงแบบว่าอย่าง รวดเร็วนะในที่ทางด้านของความชัดเจนทางการเมืองเนี่ยมีขึ้นรวมถึงเรื่องราวของกองทุนวายุภักษ์ก็มี เรียกว่ามีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะพูดง่ายๆทำให้ความเชื่อมั่นนะเรียกว่ากลับมาอย่างรวดเร็วนะในขณะเดียวกันต่างชาติเองก็มีการกลับเข้ามาซื้อนะครับเรียกว่าอย่างต่อเนื่องนะเรียกว่าสะท้อนจากเงินบาทที่มีการแข็งค่าอย่างรวดเร็วเช่นกันนะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยนะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นไทยต้องบอกว่าสวมวิญญาณกระทิงนะเทรดไปถึงมากกว่า100,000
ครับ
ล้านบาทวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
จริงๆก็ยังต้องบอกว่าเป็นภาพเดิมนะครับ กระแสเงินยังหลั่งไหลเข้าตลาดทุนไทยนะครับ ในฐานะตลาด laggard แล้วก็ value play นะครับ
อืม
ด้วยภาพที่ วงจรดอกเบี้ยสหรัฐกำลังเป็นแนวโน้มลงนะครับ ดอลลาร์อ่อนค่า bond yield global bond yield ลงนะครับ ก็เรายังเห็นสัญญาณกระแสเงินเนี่ยนะครับไหลเข้าภูมิภาคตลาดอาเซียนอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะกลุ่มภูมิภาคนี้เศรษฐกิจเองเนี่ย เป็นกลุ่มที่เศรษฐกิจพึ่งพาตนเองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ valuation ตลาดอยู่ในโซนถูก เศรษฐกิจกำลัง recovery ขึ้นมานะครับ แล้วก็ประสานกับ ความเชื่อมั่นในเรื่องตัว domestic long term fund ที่มันฟื้นคืนชีพนะครับของบ้านเรานะครับทั้งวายุภักษ์ทั้ง
ครับผม
Thailand ESG นั่นแหละนะครับ ก็เป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองค่อนข้างจะ outperform เลย ต้องบอกวันนี้เองเซ็ตทำได้ดีที่เราคิดนะ เราให้แนวต้านไว้ที่ 1425 เองก็เบรกมาถึง 1427 เลยนะครับผมครับ
ครับผมถ้าเป็นแบบนี้เบรกมาแบบนี้สัปดาห์หน้าตลาดหุ้นไทยยังคงมีความคึกคักอย่างต่อเนื่องไหมครับคุณกรภัทรครับ
ก็น่าจะยังคงมีความคึกคักเพียงแต่ว่าแนวต้าน 1,445 ก็จะอาจจะเหนียวแน่นหน่อยนะครับ ก็ต้องตามดูกันว่าเบรกได้ไหม ถ้าเบรกได้ก็ 1465 นะครับ แนวรับก็ 1,420 1,410 จุดนะครับคิดว่ายังเป็นซิกแซกขึ้นต่อได้แต่ว่าอาจจะมีจังหวะการพักตัวในสัปดาห์บ้างนะครับผม
ครับผมเห็นถึงโหมดของหุ้นใหญ่หรือหุ้น Market Cap ใหญ่ๆต้องบอกว่าโอ้โหมากันแบบว่าเนืองแน่นตรงจุดนี้นักลงทุนจะต้องใช้กลยุทธ์อย่างไรฮะในแบบว่าในการที่แบบว่าไขว่คว้ากำไรตรงจุดนี้ฮะคุณกรภัทร
ก็ต้องบอก Big Cap ก็ยังเป็นเป้าหมายของ Domestic Long Term Fund นะครับและต่างชาตินะครับวันนี้เห็นว่า เราปูตีมวายุภักษ์มาในขาตัว High Yield นะครับก็เห็นว่าเรา recommend ตัว K-Bank นะครับ BBL นะครับและ Home Pro นะครับก็ค่อนข้างจะ outperform นะครับในวันนี้ ภาพก็จะเป็นลักษณะการ rotation นะครับ by sector ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ตัวที่เป็น core ของ target วายุภักษ์ก็ยังเป็นอะไรที่มีโอกาส outperform ต่อเนื่องครับ สัปดาห์หน้าผมว่าท่องเที่ยวกับพวกได้ประโยชน์จากยิวลงน่าจะมาก็โฟกัสAOT Mint นะครับพวกนี้ก็เป็นเป้าวายุภักษ์อยู่แล้วด้วยนะครับรวมไปถึงตัว GPSC กับตัว MTC น่าจะเป็นตัวเด่นในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้ามองเซ็ต นะครับที่น่าจะแกว่งขึ้นในกรอบที่ได้เรียงไปนะครับว่า1445แนวต้านสำคัญผ่านได้ดู1465แนวรับ1420 1410ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรเรียกว่ามองธีมสัปดาห์หน้านะเรียกว่าท่องเที่ยวนะเรียกว่า มาแน่นอนนะเรียกว่าก็มานั่งติดตามกันว่าได้ตรงแนวต้านนะ 1,445 จุดนี้จะผ่านไปได้หรือไม่ถ้าเกิดผ่านได้นะเจอกันนู่นเลยต้านถัดไปที่ 1,465 จุดนะเรียกตามที่คุณกรภัทร บอกมาเมื่อครู่นี้นะผมเชื่อว่านักลงทุนคงใช้ข้อมูลเหล่านี้ที่คุณกรภัทรฟีดเข้ามาเนี่ยนะเรียกว่ามาปรับนะกลยุทธ์การลงทุนนะให้เรียกว่าต้อง สอดคล้องและเหมาะสมกับตัวของนักลงทุนแต่ละท่านเองตรงจุดนี้ว่าเราเรียกว่าก็ต้องพลิกแพลงกันไปตามสถานการณ์ตามหน้ากระดานของตลาดหุ้นไทยตรงจุดนี้นะว่าเมื่อขาขึ้นแบบนี้แล้วคนที่ใช้อุปกรณ์อย่างพวก block trade เนี่ยคง happy ending นะส่วนใครที่แบบว่า มองตลาดลงหรือว่าโอ้โห short sell หนักๆก็บอกเลยว่าโอ้โหใครไม่สามารถปรับตัวได้ก็เป็นที่บาดเจ็บเหมือนกันนะจากอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในตลาดหุ้นไทยนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับเมื่อถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ Home Pro นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่10บาท70สตางค์เพิ่มขึ้น95สตางค์คิดเป็น 9.74% ตัวที่2นะครับ BTS นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่4บาท72สตางค์นะเพิ่มขึ้น24สตางค์คิดเป็น 5.36% และตัวที่3นะครับ IRPC นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท78สตางค์นะเพิ่มขึ้น22สตางค์คิดเป็น 14.10% และตัวที่4นะครับ CPO นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 65 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 75 สตางค์คิดเป็น 2.76% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงนะครับถ้าเกิดว่านักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเก็งกำไรกันต่อนะครับในสัปดาห์หน้า หรือว่าวันจันทร์หน้าอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะดูเรื่องของเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในการเก็งกำไรในการเล่นของ 4 หุ้นสุดสวิง มาในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ K-Bank นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ทรงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแข็งแกร่งมากนะครับให้แนวรับที่150 บาทแนวรับต่อไปที่146 บาทส่วน แนวต้านอยู่ที่155 บาทต้านต่อไปที่160 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ K-Bank หรือว่าธนาคารกสิกรไทยครับไปปิดที่152 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 6 บาทที่เป็น 4.10% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ AOT นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า ทะลุเส้น 200 วันนะครับให้แนวรับที่ 62 บาทแนวรับถัดไปที่ 60 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 65 บาทต้านถัดไปที่ 68 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ AOT ปิดที่ 63 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 1.20% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันศุกร์สัปดาห์นี้นะผมเชื่อว่านักลงทุนคง happy ending กันทั่วหน้านะไงก็สัปดาห์หน้าก็มาบู๊มาลุยกันใหม่นะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ไปก่อนแต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ วันนี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม